สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Honda Civic ปี สองพัน นะครับผม ราคาแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นนะครับ ราคาเวฟกันเลยทีเดียวเลยนะครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ภาษี หกสี่ นะครับผม ภายในสวยนะครับ รถขับดี แต่สีไม่ค่อยสวยนะครับ ต้องมีเก็บงานบ้างนิดหน่อยนะครับผม มีบุบบ้างนะครับ สีตัวรถ มีบุบมีร่อนนะครับผม ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ แต่รถขับดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ ขับทางไกลได้สบายๆ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ นี่นะครับ หน้าหลังเดิมๆนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับ ภายในเบาะกำมะหยี่ นี่นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรและรายละเอียดจะเด้งขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ